เอา อืม
อ้าวถอยมาเดียวไอ้
ซักเอา
ได้เชื่อ พอได้เชื่อให้ตะกอยเลย พูดหน่อย
เสื้อ ได้เลย นี่ ให้นุ่งไปโรงเรียนก็ได้เลยนี่
เออง่ายพอ
เออ
ยกหลอก
นี่ให้เด็กน้อยนุ่งไปโรงเรียน
ไป ขอบใจละลาย
เจ้าเจ้า
ให้มันโชคมาน
โดยโดยโดย
ให้ลำให้รวยเจ็บในใครเนี่ยมี
เจ้า อืมขอให้คลิปพุ่งล้านวิวเด้อพี่น้อง
ให้มันยาว
<laughs>
นี่นี่
เนาะ
นี่ชั้นนี้ก็ได้บ่
จอมภูอะไรได้นี่พี่น้องผู้
อ่ะพ่อพ่อหมดแล้วก็
ผู้ เป็นแต่จอมภู
ไปยกหลอกแต่
อากาศเย็นตอนนี้เลย แต่อีต้นของเจ้านะบ่มีเสียงงูเสียงกันยาวเนาะ มื้อนี้ยังว่าอากาศบ่หนาวปานใดเนาะมื้อนี้แต่ว่ามันเอามันแดดหน่อยหนึ่งแต่บางมื้อนี่ว่าโอ้ หนาวพี่น้องแดดบ่มีเลยบางมื้อมันอยู่จอมภูเด้อพี่น้องเห็นบ่ผู้ อยู่จอมภูเด้อเฮือนนี่พี่น้องเอ้ย ทางขึ้นมาก็บักสูงๆทางยากพี่น้องคันยามฝนนี่แล้วเลยมาบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย
เบิ่งบ้านเฮาก็ยังทุกข์ยากเอ้ยพี่น้องเอ้ยบ้าน
เจ้าเจ้า สบายดีสบายดี อ้าวขอโทษวะ สบายดี ไปทางใด มา มาพี่มาพี่ อ่าถ้าพี่น้องบ้านเพิ่นอยู่ภูอยู่ฟ้าลีทางมายากแฮงเลยพี่น้องเอ้ย จะเบิ่งภูในตีนภูเราได้นี่นะบ่แม่นว่าอยู่บ่อนนั่นเลยพี่น้อง เบิ่งทางขึ้นมา <laughs> คันแม่นยามฝนนี่แหล้วสิมาได้ <laughs> หืม อ่าพี่น้องผม มีลิงมีลายแข่งขากับพี่น้อง มีหักการรถโอ้โหตัว <laughs> เอามาใช้การรถนี่ มา แง่เสียแขนสั้นโอ้บ่นุ่งเสื้อแขนยาว อืม เนาะพี่น้อง นี่แหละ เขตภูดอยเขต บ้านนอกเอาพัดไห้ซ้ำบัดนี้ <laughs> ยาแล้วไห้แล้วบ่ทายแล้วไห้แล้ว มื้อนี้พามาเลาะเบิ่งเขตภูดอยเนาะพี่น้องภูดอยแท้ๆเลยติดอยู่จอมภูเลยได้นี่บ้านนี่พี่น้องเอ้ยเห็นนั่นเฮือนหลังนี้เขาเจ้าเฮ็ดเล้าข้าวอันบ่อนไว้ข้าวนะพี่น้องคักอะไรเขาเจ้าเฮ็ดนี่เขาเอาข้าวไว้อยู่นี่พี่น้องเห็นบ่คักอีหลีเนาะพี่น้องบ่าวทิดสิพาย่างเลาะอันรอบๆบ้านเบิ่งภูจอมภูโอ้คักอีหลีบรรยากาศดีคันยามร้อนแต่ว่าเดี๋ยวนี้ยามหนาวโอ้ยหนาวพี่น้องเอ้ยหนาวแรงอีหลีหนาวอีหลีเขตนี้อันนี้มันแดดซื่อๆนี่คันบ่แดดนี่โอ้อยู่บ่ได้แล้วนี่ต้องได้ดังไฟผิงพี่น้องสิเห็นว่าแต่ละหลังเรือนเพิ่นสิหาฟืนไว้อันในตารางเรือนนะพี่น้องสบายดียายเจ้าอยู่กับไผอยู่เรือนน่ะอยู่ผู้เดียวแม่หม้ายเจ้าเออแม่หม้ายลูกเต้าก็บ่มีอืมพี่น้องบ่าวบิลลี่มาบ่าวบิลลี่เพิ่นก็มีเครื่องมาแจกเครื่องนุ่งของถูยามหนาวเลยเด้มีเครื่องมาแจกหลายอยู่โอ้ไกลเติบมากกับพี่น้องเพื่อสิฮอดก็บ่แม่นธรรมดาทางก็ยากอืมมีเครื่องมาแจกเราเลกำลังถอกนะพี่น้องได้ไหมไปเอาเครื่องของเขาบ่น่าเอาบ่
จะปัวมีเมียมีเครื่องแล้ว
นายว่าซิ
ใส่ละตัวนี้นี่ตัวนี้ของเจ้านี่
เอ้าอ๋อไหน
นี่ของเจ้านี่
ปกติชอบเลยย้อนนะนุ่งอะไรแล้วเนี่ย
แต่ทางมันยาวนะอาศัยอยู่เอง
นี่ตัวนี้
นุ่งได้นุ่งได้เออเอาให้แล้วรถนี่เอาเลยมันมีตัวอยู่ในในรถนี่คือ
ยังไม่มี
น่ะชอบหน้าในช่องเลย
มีฮอดหมี่
เออไปเย็นเลยหนาวนี่ลูกเอ้ย
เย็นบ่
ใส่น้ำใส่ใส่ยำฮ้อน
เย็นเลยตอนนี้
เอาไว้ยามร้อน
มองจะเรื่องไหน
ใส่
<laughs>
เดี๋ยวพี่น้องโอ้เด็กหน่อยลายเนาะ
เด้อก้นมุกกะ
ขาสั้นเอากะจะเอากลางเลยกระโปรงไม่ได้ช่าง
กระโปรง เอ้ยแล้วแต่กระชับ กระโปรง อ๋อมองแต่กระโปรง
กระโปรงกันเอาตะกุยเต้า
เฮ้ย โอ้ยเฮ้ย อ๋อแล้วก็คือมายังเฮา มองกระโปรงใช่ไหม
ไกลเลยบ้านเนาะอยู่จอมภูเลยเนาะ ฮะ
แปดหลัก
เอาส่งเจ้านี่
โอ้กลัวแล้วแปดหลักเขามาแต่เมืองพีนพู
ทางงาม
เจ็ดสิบหลักแปดสิบหลัก
ทางนี้งามคอยแปลง
งามบ่ถ้าเจ้าบ่แปลง
บริษัทนั้นแปลง
อืม
แปลงจะดอก
เอาแปลงยังเอาก็มีรถ
เรื่องอะไรทำกระโปรง เฮ้ย
เอาบ่นี่ ไปซักเอา
อ้าวพอมาเดียว
ซักเอา
ได้เชื่อ พอได้เชื่อให้ตะกอย
เชื่อ ได้เลย นี่ ให้นุ่งไปโรงเรียนก็ได้เลยนี่
น่าพอ
เออ
ยกหลอก
นี่ให้เด็กน้อยนุ่งไปโรงเรียน
ขอบใจละลาย
เจ้าเจ้า
ให้มันมันให้ลำให้รวย
เจ้า
ให้ใครเนี่ยมี
ขอให้คลิปพุ่งล้านวิวเด้อพี่น้อง
นี่นี่
เนาะ
นี่ชั้นนี้ก็ได้บ่
จอมภูอะไรได้นี่พี่น้อง
อ่ะพ่อพ่อหมดแล้วก็
เป็นจอมภู
ได้ยกหลอก
เอาใส่ได้บ่นี่ เอาบ่
เสื้อขาวนี่
นี่พอ
เสื้อขาว
พอหน่อยน้อยไม่เอามือ
ในกระโปรงนี่
พอแล้วเป็นน่ะเลือกเสื้อให้ลูกเนาะ
ยามโกนะ
เอาละบิ๊กซอนี่ก็
อันนี้บอก แกะแกะ
บิ๊กซอนี่
โคตรเพิ่มเพิ่ม
นี่
กินได้มีได้บ่
จังหวะข้อยก็บ่ฮู้มันกินได้บ่
ได้บ่สบายเขาจะกินได้
เออ ได้หั่นแล้ววะ
เลือดทงเลย เอาไว้ให้ไผ่ตรงนี้
เออเอามีอัน ของเขาเจ้าที่ตัวนี้ของเขาเจ้าตัวนี้ อ่า ของเขาเจ้าเอาไว้
เด็กน้อยนี่ โอ้ไม่โกเหรอ
ของของเขาเจ้าตัวนี้ลืม
ไอ้เราไป
อ่าคนหลายเนาะ อยู่ในบ้านนี่ประมาณเท่าไหร่ประชากร
สี่สิบปลาย
สี่สิบปลาย สี่สิบปลายคน
สี่สิบปลาย
สี่สิบปลายหลังเฮือน ประชากรได้เท่าไหร่จักคน
เบิ่งแนวเลยเลือกให้เขาในเล็กหน่อยตัวนี้
บ่ฮู้เด้อเขาบ่บอก
อ่า
เดี๋ยวเราบัตรนะ
ในบ้านนี่นะ
ในบ้านเฮาเนาะ
เอาเอามาให้เขาในเล็กหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวกันกระโปรง
พูดอย่าพูด
เสื้อขนาวมีบ่คอแน่เสื้อขนาวเนี่ยอายเอ้ย
ตัวนี้เล็ก
ลูกเอ้ย
นี่กระโปรงนี่ได้นี่
โอ้กระโปรงไม่ใช่
ให้ลูกนะเอ้า เอากระโปรงแทนบ่ได้เสื้อกันหนาว <laughs>
เอากระโปรงไงพลอยเอาไปเอา เขาบอกว่าอยาก
บ่มีเสื้อกันหนาวเอากระโปรงแทน
เอ้ยง่ายกระโปรงนี่
มื้ออื่นได้เสียเครื่องมายายมื้ออื่น
เออ
รถก็มาได้เลย
น่ะว่าแพร่ตัวนี้มันคักได้นี่เคยคือเข้าอยากได้นี่
บ่ยากบ่นี่บ่ให้นุ่งได้บ่ยากเลย
เอา
เอ้าเจ้าน่ะย้ายก่อนคือยง
เนาะยอม
นี่กระโปรงนี่ไว้นุ่งเลยนี่
เท่
ให้กว่าสิ้นเลยก็นุ่งตั้งสิ้น
อยากขังก็
มาก็อยากได้บ่
ตา
มาแล้วหู้
เออมาก็โหยได้ลูกเอ้ยเบิ่งนาวมัน
มันได้ชุดงามได้นี่ลืมเห็นนี่โอ้เสืองามได้นี่
งาม
ลืมเห็น เสือตัวนี้เสือผู้หญิงนี่อันนี้เราพี่ด้วยเจ้านี่
นี่พี่น้อง
อ่าเบี้ยวชื่อเบี้ยว
อาเบี้ยว
อืม
เสือเบี้ยวอาเบี้ยว
เดี๋ยวนี่เอาเบี้ยวนี่ เอาก็ไปนุ่ง
อ่าเบี้ยวไอ้นอนไม่นะเบี้ยว
เออ คักเลยหั่นไว้นุ่ง
แล้วก็
ไอ้
เอ๊ะไหนพูดปากเขาไอ้
ไพ่ใส่ได้ตัวนี้ ตัวนี้คือวงโลใหญ่ มือเดี๋ยว
น่ะจบ
สุดนอนอันนี้สุดนอนอันนี้หั่น
เจ้า
เดิมเลิก
เสียเอามาเลยถ้าเจ้าจังเลือกเอามือ
สุดยามนอน
คอยเอามาเลยถ้าเจ้าจังเลือกเอามือ
อามาพร้อมได้ลูกเอ้ยหนาวได้
หนาวแห้งบ่
เออนางให้ลูกเอ้ย
นี่เกิบเล็กหน่อยนี่ไม่พยักได้บ่เกิบนี่เอาเบิ่งเอาด้วยนี่
มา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  นั่นบ่ได้ก็
เอาเอ๊ะเล็กน้อยเอ๊ะมา
ก็ลูกกลับ
มาเอา
โอ้ขอบใจลูกเอ้ย
น้องนะเกา
ใจละลาย ให้ร่ำรวยให้
น้อย
เออเกือบ
เอาไว้ให้ลูกให้หลานนี่เกิบเล็กหน่อย
บุญยืน
เออให้ลานเฮานี่
ง่ายอ๋อ
น่ะ
ได้มาแอน
หาคู่บ่ได้แล้วตอนนี้
ไว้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 ละมันอำเท่ามวย
แต่กันไหนตาบ่นุ่งบ่
แต่แม่มาแอนนะไว้ไว้
ได้แล้วนุ่งได้แล้วนะให้เด็กน้อยเขาเจ้านุ่ง
เอาเลยเถอะ
อืม
ออนเจ้า
แน่ลองนี่ไปไว้ใส่
มาไปเอานั่นแม่บนลอง
อ๋อลองเอา
เนี่ยแต่เอ๊ะกระโปรงไหนเรา เอาไป
อัดตู้ให้แน่บัดนี้หมดแล้วบัดนี้ตู้ของเขา อ่ะ แม่แล้วแต่เบิ่งเนาะบัดนี้หมดแล้ว <laughs>
นี่อย่าชอบอยากลอกเลยเดี๋ยวเท่
น้องหลังจากที่แจกเครื่องแล้วก็เห็นน้องๆก็เต็มเลยโอ้บ่บิลลี่ก็แจกเครื่องหลายๆเติบน้อง
ลูกหลานได้
บรรยากาศดีหลายอยู่นี่หนาวหนาวอยู่จอมภูเนาะพี่น้อง
เออ
โอ้ อากาศเย็นตอนนี้เลย
เล่น
แต่อีต้นของเจ้านะบ่มีเสื้องุงเสื้อกันยาวเนาะ
เมา
มื้อนี้ยังว่าอากาศบ่หนาวปานใดเนาะมื้อนี้แต่ว่ามันออกมันแดดหน่อยหนึ่งแต่บางมื้อนี่ว่าโอ้ หนาวพี่น้องแดดบ่มีเลยบางมื้อมันอยู่จอมภูเด้อพี่น้องเห็นบ่ภู อยู่จอมภูเด้อเฮือนนี่พี่น้องเอ้ย ทางขึ้นมาก็บักสูงทางยากพี่น้องคันยามฝนนี่แล้วเลยมาบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย
เบิ่งบ้านเฮาก็ยังทุกข์ยากเอ้ยพี่น้องเอ้ยบ้าน
เจ้าเจ้า เนาะพี่น้อง นี่บ่ติก็
บ้านแคมผู้ดอยพุ่น
ถือว่าเป็นโอกาสดีแหละที่ได้มาเยี่ยมยามพี่น้องเฮาเนาะได้เอามาแจกเครื่องแจกของนำบาบิลี่เพิ่นเนาะพี่น้อง
เออขอบใจ
บิลี่เพิ่นก็โอ้ใหญ่กว่าพี่น้องเอ้ย เนาะ พี่น้องตอนนี้บ่ทิดก็ปิดคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ่มีหยังหลายมาแจกเครื่องแจกของนำบาบิลี่เพิ่นเนาะพี่น้องลมแรงเลยโอ้ เว้านำก็สิบ่สุดพี่น้อง ลมแรงเลย เนาะพี่น้องบ่ทิดก็ขอปิดคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อถ้าใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปของบ่ทิดเนาะพี่น้องสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย ใส่เสื้ออะไรก็นุ่งแล้ว นุ่งเสื้อให้มันแก้
บ่หนาวบ่จะเคยจะแก้
เออ
บ่หนาวบ่เออ
เอามาหน้าได้หนูมาเกิดไป
ได้เสื้องามเลยเนาะบัดนี้เนาะ ได้เสื้อขาวนุ่งไปโรงเรียนเลยเนาะ
หนาวเนาะเอ้ยเนาะ
อืม
เออใส่แล้วรถมันหนาวนี่ บ่ต้องใส่ไปโรงเรียนหรอกใส่น้ำย่ำหนาวนี่แหละ มันก็ยังหน่อยมันก็ไข่ในก็เสือแขนสั้นอยู่ดอก หากมันบางโพดพี่น้องไอ้เสือนี่ก็บางบาง
เสื้อขาวพี่น้อง
คือก็รู้ว่า
ไม่ใหม่ได้เลย
อันนี้ส่งกันยาวบ่มีบ่ลูก
เอาจับไว้ จับไว้ มีเพื่อนไหม หานุ่งไปโรงเรียนจริงนุ่ง มานุ่งตอนนี้มันอันนั้น
ลอกแน่
เสือกันยาวโต้นดีๆผัดแจกเขาเบิดแล้วทาน ย้ายเขาเบิดเขามาฮอด มื้ออื่นมื้ออื่นมื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นแหละบัดข่อยเขามาพุ่นแหละจังเจอกันสองสามมื้อพุ่นแหละ
หนาวอีหลีเนาะ อืม เบิ่งเบิ่ง ขนาดข่อยยังนุ่งเสื้อแขนยาวเลย แม่มันนุ่งเสื้อแขนยาวมันลูกไว้ใส่ <laughs> ไม่นุ่งเสื้อแขนสั้น
เราไม่เอาเล่นทางนะ
อืม
ยายไปเมื่อก่อนเด้อ
เออเมื่อลูกเด้อ
ก่อนมื้อหน้ามีเครื่อง
เมื่อลูกเอ้ย
เดี๋ยวคอยจะเอาเครื่องมาให้เจ้าเด้อ
เออ
ทางมันยากคอยฮักกับเขามาได้นี่
เออ
เดี๋ยวคอยจะหา
เออเมื่อเด้อลูกเอ้ย
เออเดี๋ยวคอยจะหาพวกมาให้เด้อ ยายบ๊ายบายนะ
เออบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบใจขอบใจ บ๊ายบายอาตากันไหนอยู่ไหน
ยกมือยกมือยกมือ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยวสิซื้อขนมมาแจกเด้อ
เออ
เดี๋ยวสิซื้อขนมมาแจกเล็กหน่อยดอก
เออบายบายขอบใจขอบใจ
บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายเด้อ
ทางนี้บ่เข้ามาทางนี้เนาะ ลงทางมาทางนี้
เบิ่งทางยาก
ชื่อขนมจักแสนหนึ่งให้เขาก็เหลือเพื่อแล้ว
โอ้ยเราซื้อทำศพเมื่อนั้นกันโอ้ลายลาย
กำลังตีมันก็เป็นอะไรวะ